พวกเซลแมนหรือว่าไอเซียนพระเก๊นะฮะ ชาตินี้คุณได้เห็นก็ถือเป็นบุญตาแล้วนะฮะ ดูแคลไซต์หรืออะราโกไนท์นะฮะ ไอพวกเซียนพระเก๊ ไอไม่ใช่เซียนไอเซล เห็นไหมฮะเห็นแคลไซต์หรืออะราโกไนท์ไหม มีชีวิตไหมเนี่ยมองข้างนอกเป็นยังไงแห้งไหม ดูดิฮะ เคยเห็นไหมเนี่ยไอเซล ไอเซลพระเก๊ ดู เห็นไหมฮะ เคยเห็นหรอก นี่เคยเห็นที่ไหนฮะคนพวกนี้ มันเล่นพระเก๊จนติดตาแล้ว แค่สูตรผมบอกพี่เพื่อนว่าไงมองหลังมองเยอะๆมองนานๆมองให้นานๆมองหลังอ่ะอันนี้ตรงอกดูอกดูอก ดูอกเรามองแห้งใช่ไหมดูอกเซลเอ้ยเซลแมน เดี๋ยวดึงออกไปนิดนึงให้ดูไกลๆดีกว่า ให้ดูไกลๆดีกว่า เห็นไหมว่ามีชีวิตไหมเซลแมนเอ้ย ดู เรามองนอกเป็นยังไงฮะแห้งกองดูดู เคยเห็นไหมเนี่ย เออเคยเห็นไหมพระแบบเนี้ย เคยเห็นพระสมเด็จมีชีวิตไหมดู ดูให้จะจะ เห็นยังเซลแมนไอเซลพระเก๊ หัดเล่นของแท้เขาเป็นไหมเนี่ยดู ว่าพระแท้ๆเป็นยังไงเขาเรียกว่าพระสมเด็จมีชีวิตแต่คุณเคยเห็นยังเคยได้ยินอย่างเดียวใช่ไหม เพราะคุณไม่เคยเห็นพระแท้ไง ว่าพระแท้เป็นแบบไหนไม่เคยเห็นไงนี่ของแท้ ปึ๊ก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 อ้าวเดี๋ยวเราไปองค์อื่นบ้างพี่เพื่อนนะ อันนี้ให้ดูแบบเดี๋ยวดูข้างหลังก่อนนิดนึงดีกว่า ดูหลังไม่ได้ไม่ไม่ต้องปรับเยอะอันนี้ด้านหลังนะด้านหลังของ เอ่อ เนื้อปูนดิบไอ้ปูนสุกเนื้อปูนสุก เนื้อปูนสุกนะเดี๋ยวเราดูปึ๊ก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 เอาขยายไปอีกเอาไกลๆเลย เป็นไงฮะ ปัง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 ผงอิทิเจผงปัตมังผงพุทธคุณปื๊ดมาข้างบนเลย เขาไม่ได้มีสีเดียวดูเนี่ย